สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พบกันตอนกลางคืนครับผม พยายามกลับครับ รุ่นหลังแรกครับผม หายครับ อยู่บ่ อืมบ่ตุยครับ แม่งกูขวกอยู่พี่น้อง ได้ยินเสียงห้อง หลังที่สองอยู่นี่นี่ครับผม ยังคือเก่าครับผมไป สงสัยมันได้ยินเสียงห้องมันบ่ออกครับ หนูเป็นตะหลายครับผม หนูอาจจะเป็นหนูคู่ครับผมเพราะว่า ปลาหยามันหกครับ ยังนี่ก็บ่เอาเลยครับผม บ่มาไก่เลย ไอ้ขุดเต็มอยู่ ตกตกตก โอ้ย ตกครับ นี่ก็บ่เอาครับผม โอ้หลังหนึ่งอยู่เทิง มาหลงทาง นะครับ ใส่แล้วพี่น้อง อึกแล้วมองให้ไต่คุณ ไปครับ เอา ใส่ไปใส่สนะ เอาหลงหุ่นหมอง เข้ามาผิดทางพี่น้อง ว่าเอาเลยครับ นี่ก็ลั่นพี่น้อง บ่อยู่ครับ ยังกันหาบ่เห็นเลยครับ ยืนเศร้าผู้ใดจังมาหาใหม่ กว่าหก ห้อยคนคือห้อยคนมาเหยียบ หญ้ามันทับลงบ่ได้จังได ตอนเช้าจังหาครับผม ไปครับ มาหลายหลังแล้วครับผม บ่มีหนูครับ ไปใส่สนะ อยู่บ่ บ่เห็นครับพี่น้องโอ้ยคุณครับ ลากกลับไปพุ่น โอ้ โอ้ รุด ลั่นพลาดหลายพี่น้อง ครับแต้มหนึ่ง ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวขอเก็บกันครับผม ครับเลยครับพี่น้อง โอ้ แต่มันลั่นพลาดนี่บ่ บ่ต่ำกว่าสี่ห้าโตครับผม นี่ได้ ใหญ่มาสองหน่อยตัวหนึ่ง หลังหนึ่งกะจักไปใช้หาบ่เห็น มื้อเช้าจังหาครับผม หนูติดเดี๋ยวมันดึง หญ้าปิดหญ้าโปกไปบ่ พลาด จะครบครบกลับก็ได้ หกแห้ง ไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งอยู่บ้านครับผม สองแต้มใหญ่ๆ ครับผม สองแต้มครับ อันนี้ <laughs> ลูกมัน สองแต้มใหญ่ๆครับผมเบิ่งหางหลุด ว้าพลาดหลายหลังครับผมผมบ่พลาดนี่สี่ห้ามีแน่นอนครับผม มื้อเช้ายังรุ่นไหมครับ ครับ ดีครับผม พบกันตอนเช้าครับผม ยามกลับครับ ยามขึ้นเลย สองแต้ม ลุ้นน้ำกันครับผม นี่ผมใส่ไหม บ่มีครับผม ขอเก็บครับ ครบบ่กลับก็ได้ ได้เบิ่งก็ยังบ่ครบครับผม นะครับ บ่เอาเลยครับเมื่อคืนเมื่อคืนได้ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวเดียวบ่ครับผม ไปครับ นี่แล้วหนึ่งครับผมขั้นคู่ อ่าง ใช้ใบที่ซื้อเห็นห้อยเจ้า ห้อยหยัง บ่มีครับผม ก็มันเป็นนั่น หูหนูเก่า บ่มี โอ้ขุนหูมันอยู่เทิงคุณครับผม ไปครับ ขากล่องกับฮักพี่น้อง ไม่ค่อยได้ถ่ายครับผม ขากล่องเขาก็ซื้อมา ฮักขอเลาะ ใส่ถุงยามไว้ ไปครับ เหลือญี่ปุ่น ประมาณสิบหลัง บ่มีหนูครับผม ติดสองตัวแต่เมื่อคืนนี่ก็บ่ออกเลยคือ เลยบ่ถ่าย ไปครับ นี่มีแต่ ห้อยหนู บ่แม่นหนูพุกครับผม หนูตัวน้อยๆขนสั้นนะ มันบ่ค่อยติดกับครับผม คุณนะ งูมัน แตกอีหลีว่าหึ บ่ติด เนี่ยครับ หนูนี่ผมยอมครับผม เออหนูตีนต่ำนะครับ ต้องใส่บ่วงครับผมหนูอันนี้ ใส่ยังก็บ่ติด ห้อยหลายคักห้อย มันบ่แม่นหนูพุกบ่แม่นหนูใหญ่ เนี่ยครับ เรื่องโหลดลักล่องลอย คุณ ไปครับ อู้ครับผมใส่ ฝุ่นสี่หลังห้าหลัง หวยคือกันครับ แล้วมาขึ้นกับล่างหลันลันหลังเดียว บ่มีหนู มีอยู่มันบ่ออกรุ่นตอนเช้าว่าสิออกบ่ หวยใหญ่นึงครับผม นะครับ นี่ครับผมใส่เป็นหน้าเขาครับ ไม้งามขนาดปุ๋ยไม่แต่บอก ปุ๋ยใหม่ๆครับผม นะครับ ดูครับผม พุดใหม่ๆครับเปียกๆอยู่เลยครับผม ผมมาใส่ไว้บ่ออกครับผม นะครับ บ่เอาเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ นี่ก็บ่เอา มันขึ้นหลังนี่ลัน เบิ่งนี่ครับผม คุยห้างเพิ่น โอ้ คุณน่ะ บ่ออกเลยครับผม นี่ก็บ่เอา โอ้ เบิ่งนี่ครับ มันใจขนาดได้หูนี่ มันลั่นเมื่อคืนนี่ลั่นอยู่นี่สงสัย เก็บครับไปครับเก็บครับผม นี่พี่น้อง นั่นกูจูดอยู่ครับผม ใช่มันเจ็บเมื่อคืนมันถือ จัดการครับผม โอ้นั่งกูจูดอยู่นี่แต่เมื่อคืนนี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ เบื้องหางหรอครับผม นะครับ กับตีหัวมัน โอ้ ขอเก็บกันครับผมบ่มีดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินครับ โอ้เลยพี่น้อง คุยครับผม โอ้โหเพิ่น โอ้ขาดสิได้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เห็นแต่เมื่อคืนนี่ โอ้ย เคยเป็นอยู่ครับแบบนี้ ติดละ บ่อยู่นี่ ไปใช้บ่ได้ ขอเก็บกันครับ อยู่ในนี่ครับที่ผมหากลับบ่เห็นนะ นี่ก็บ่เอาครับเพราะไอ้ขูดแตกเอเลี่ยอยู่ครับ เก็บกันครับ โอ้แล้วพี่น้องโอ้ หายฝุ่นใส่อยู่พี่ ติดเฉยครับผมใช้ติดแต่เมื่อคืนนี่ครับ รุ่นน้อยครับผม นะครับขอเก็บกันครับ สองลังสุดท้ายครับผม หยิบมาใส่มือนั้นมันหลากครับผมขอไปกูนหาไปฝุ่นครับผม มันได้ตัวใหญ่มันครับ นี่บ่เอาครับผม ขอเก็บครับ สุดท้ายแล้วพี่น้อง ขึ้นติดหนูหน่อยตัวหนึ่ง ตอนเช้าบ่มีครับผม หมุนขวกๆมาหาผมเมื่อคืนลูก มันติดซะละมันบ่ตายมันห่วง หมุนขวกๆมาหาผม สั้นตอกเป็นนี่บอกโอ้ผู้ทางยิ่งครับ ฝากไว้ก่อนครับผม มันอยู่บ่ไกลบ้าน นะครับผมบ้าน เดี๋ยวเราจะมาแก้มือใหม่ครับผม นี่ก็ ถือว่าได้หลายอยู่สามแต้มสี่แต้ม ห้าแต้มครับผมเมื่อคืนสามน้อยสองใหญ่หนึ่งเอ้ยน้อยสองใหญ่สามครับผม ไปครับ อยู่ไกลบ้านไม่มีใครมาหรอกครับแถวนี้ ครับห้อย แต่กะลีหูมันบักใหญ่หนึ่งครับผม ห้องมูลโคกๆมานี่แหละครับเมื่อคืน ตัวหนึ่งหน่อยๆมันติดเท่านั้นมันห่องครับผม ไปครับ ห้างมิ่มครับผม ห้างมิ่ม คุยลงไปพุ่นครับผมลงไปเน้นห้องน้ำพุ่นครับ ครับห้างมิ่ม มีน้ำบ่เบิ่งใส่ควันเบิ่งครับผม โอ้มีน้ำอยู่ครับผม แล้วห้างแก่ครับ หัวน้ำปิดตาอยู่ครับ ปล่อยครับผม ไปครับปล่อยให้มันขยายพันธุ์ซะ เราไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับผม จักสี่หามือวันหยุด ยังมาแก้มือใหม่ครับผม หนูนั่น บ่ทันได้ซุ่มใหญ่มันครับผม ได้ลูกสองตัว แถวหลังบ้านหนูหลายครับ ไม่ต้องไปไกลดอก ไกลเมื่อยซื้อ ไปการกลางคืนก็บ่ได้ ไปผู้เดียวอันตราย นี่ครับป่าหญ้าขน เพราะว่ามันเป็นป่าข้าวโพด หนูลงมานี่แหละครับ รอบเช้าได้สองแต้ม น้อยๆ บ่ติดกับซ้ำบ่เห็นแล้วก็เลี้ยวแล้วครับผม นะครับ ป่าหญ้าขนขั้นคู่ คลองน้ำ ไปครับผม มีแน่นอน กลับมาแล้วครับ สรุปผลงานให้เบิ่งครับผม ครับ ขวด ใหญ่ครับผม สามแต้ม หน่อยสองครับผม ไปครับ หาอยู่หากินครับผม